แต่แบบไม่กินผักก็ไม่มีแรง
จะบอกว่า
สวัสดีครับพบกับผม
บันดาลใจ
อันเนี้ยตอนทำโรงเรือนเดียวอะ
บ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ผมก็มาที่ฟาร์มของพี่ชาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะมาซื้อผักอะไรกัน นี่ครับ
เลือกได้เลยค่ะ ไม่หนูเลือกไม่เป็น
วันนี้จะมาซื้อผัก
เนี่ยค่ะ ถ้าจะเลือกเหรอแนะนำให้
อ่าสลัดนะครับ แต่พอดีที่ฟาร์มก็เนี่ยครับ ขายดีมากครับ
อย่างนี้ไหม
ออเดอร์ปลูกไม่ทันนะครับ
ได้ พอดีพอดี
นี่ครับ เดี๋ยวพี่ชาจะพา
เอาสักกี่ต้น
ฝากเลยครับ พี่ชาครับนี่คือฟาร์มผักอะไรครับผม
อันนี้ผัก green oak ค่ะ Green oak
ครับ แล้วชื่อฟาร์มชื่ออะไรครับ
พี แอนด์ เอ็น Melon Farm ค่ะ
พีแอนด์ เอ็น Melon Farm นะครับ
พี แอนด์ เอ็น Melon Farm
ก็แสดงว่าที่ฟาร์มนี้ต้องมีการปลูกเมลอนแหละหนึ่งอย่างนะครับ
ครั้งแรกเราเริ่มปลูกเมลอน
อ๋อ แต่ผักสลัดนี่
ผักสลัดนี่คือเราปลูกทีหลังเนื่องจากว่าลงเออตอนแรกเราทำเมลอนก่อน
อืม ครับผม
แล้วทีนี้พอพักโรงเรือนเราก็ปลูกทุกอย่างที่อยากกิน
ครับผม ขนาดโรงเรือนก็ห้าคูณยี่สิบสี่นะครับ กว้างห้าเมตร ยาวยี่สิบสี่นะครับ ความสูงก็สามเมตร
อัดก็ได้
อ่าอัตราการลงทุนก็อยู่ที่ประมาณ
แบบอัดก็ดึงได้ ดึงได้เลย แล้วก็
อ่าหนึ่งแสนนะครับระบบน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับ
ชอบใจต้นไหนก็ตัดไปเลยไม่อยากให้ก็คือไม่อยากให้เอาใหญ่มากก็คือประมาณ
นี่ครับ ที่หยิบมาสักครู่คือ Red Oak ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้
green oak กับ red oak
ครับผม แล้วที่ที่อ่าตระกูลผักสลัดนี่ที่ฟาร์ม พี เอ็น เอ็น ฟาร์มนี่ปลูกผักชนิดใดบ้างครับ
มี green oak red oak แล้วก็ green cos mini cos butterhead
ครับผม
แล้วก็สลัดแก้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฟิลเล่ด้วยค่ะ
คือตระกูลสลัดนี่มาหมด
มาหมด
เนาะคือถือ ถือน้ำสลัดมานี่
ใช่ค่ะ กินได้เลย
จัดที่นี่ได้เลยนะครับ
พร้อมมะเขือเทศด้วย
นี่มีมะเขือเทศด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูมะเขือเทศกันนะครับ มะเขือเทศพี่เขา
ถอนได้เลยค่ะตัดก็ได้
บอกได้เลยว่ามะเขือเทศพี่ของพี่เขาลูกโตหวานนี่ครับ โอ้โห
ถอนเองถอนเอง
นี่ครับ
ตัวใหญ่มากต้นเดียวเอง
แล้วก็มีทั้งสีเหลืองสีแดงนะครับมะเขือเทศของพี่เขา เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสายพันธุ์อะไร
เธอหนูอยากกินผัก จะกินเยอะงานนี้แหละจะบอกแต่กิน butterhead
อันนี้ครับ อ่าน้องยูจะตัดเพลินนะครับ สอบถามสนนราคาหรือยัง นี่ฮะ นี่คือ
อันนี้เหลืออยู่ให้เห็นอยู่ต้นหนึ่งค่ะเขาเรียก red อะไรนะ ปัตตะเวียใช่ไหม
อ่า ใช่ฮะ นี่เลดปัตตเวียนะครับหาหาทานยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ปะใช่เนาะ ใช่ใช่เหลือให้ชมต้นหนึ่งพอดี
นั่นไง
นี่ครับ โอ้โห
อันนี้ butterhead ค่ะ
อันนี้ตระกูล Butterhead นะครับนี่
นี่ไงกินเอง หมดแล้วเหลือแค่นี้
นี่ครับ Butterhead
เนี่ยค่ะเหลือแค่นี้ละค่ะ butterhead
ก็คงเหมาเลยแหละครับเพราะเหลืออยู่
มินิก็หมดแล้ว
เหลืออยู่สามห้ากอครับ
ใช่ใช่เนี่ยค่ะเหลือ
เรามาช้าเกิน
นี่ฮะ
ถ้ามาตอนนั้นก็จะแบบโอ้
นู่นทางนู้นก็เป็นผักบุ้งนะครับ นี่
ผักบุ้งเนี่ยค่ะ butterhead ก็สวยมาก
โหสวยมากเลยครับ butterhead ครับ
สวยอ่ะ ผักยังกรอบเลยอ่ะ
อัน อันนี้คือ
อืม
คือเหลือเหลือแล้ว <laughs> ถ้ามาตอนนั้นจะแบบดอกใหญ่
คือก็ไม่ใช่ว่าเหลือเขาเลือกหรอกครับใครก็เลือกไม่ถูกหรอกครับดูครับ
ใครก็เรียกไม่ถูก
เยอะอ่ะ
เพราะว่าเขาสวยครับนี่ฮะ
สวยอ่ะ
เออ
ตระกูลผักสลัดนี่เขาจะสวยนะครับนี่ครับ
พอทานไหมคะ
พอไหม
นี่ฮะ นี่นะครับเขาจะสวยของเขา
มันได้เยอะนะเพราะว่าพูดง่ายๆเลย ผักที่นี่จะกอใหญ่มาก
ใช่ครับดูครับ
จะบอกว่าผักของเรา งามกว่าวังน้ำเขียวอีกนะ
ใช่กอเบลเลอร์เลยฮะ
ต้นยักษ์เลยอ่ะ
เห็นไหม
ใช่ใช่ฮะเนี่ย
กอใหญ่มาก
กอนึงก็กินแบบเต็มที่เลยอะ
แบบอิ่มได้เลยอะ
คือ ทิ้งไปไม่กี่ใบเองครับข้างล่างครับ
ไม่ต้องทิ้งทิ้งแค่ปลายๆหน่อยเดียว
ใช่ใบเหลืองก็ทิ้งแค่นั้นเองที่เหลือก็กรอบอร่อยหมดแล้วครับ
นอกนั้นก็กรอบอร่อย แล้วเก็บได้นานด้วยนะลูกค้า
คือผักพวกนี้
ลูกค้าบอกเก็บได้นาน
ดูแลง่ายเก็บได้นานนะครับ
เพราะเราใช้นม
ถ้าเราซีดถุงไว้ดีๆ
ใช่แช่ฟรีซ
เขาจะไม่เหี่ยวจะไม่ช้ำนะครับ
ใส่ตู้เย็นเลยค่อยล้างทานแล้วค่อยล้าง
พยายามอย่าไปล้างนะครับ ใช่
ผักเราอร่อยเพราะอะไรรู้ไหม เราใช้นมหมักรส
อ๋อครับผมสูตรใช่ไหมครับสูตร
นมใช่ สูตรของเราคือนมจากฟาร์มสหกรณ์เลย
อื
นมสดๆที่เราบีบแล้วเราก็มาหมัก
ม ครับผมนี่คือสูตรนะครับ
หมักแล้วก็เอามาลด
ใช่ เอามาหมักแล้วใส่แป้งข้าวหมากใส่น้ำตาลทราย
อืมผมเชื่อแล้วครับพี่
ใส่นมเปรี้ยว
พี่กล้าปล่อยให้ต้นมันสูงขนาดเนี้ย
ใช่เพราะปกติถ้าต้นขนาดนี้
ซึ่งปกติ
ใช่
เขาจะทานไม่ได้นะคะ เขาจะขม
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ใช่ถูก
รสชาติยางก็จะออก
แล้วเคยกินขมไงแล้วหนูก็ไม่กิน
คือโดย
อ่ะแล้วต้องอันนี้ไม่คิดว่าจะขมเหรอ
ไม่รู้แล้วไม่กินอีกเลย
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าสูงขนาดเนี้ยรสชาติเขาจะเปลี่ยนละ
ทานไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ทานไม่ได้แน่นอน
แต่นี่พี่เขายืนยัน
แต่กินสลัดโลที่ตลาดเย็นที่ขายอ่ะแล้วมันขมเราก็แบบเข็ด
จะบอกว่าผักส่วนใหญ่จะเป็นไฮโดรนะ
ไม่เอาแล้ว ใช่
ไม่ไม่มี
ใช่ใช่ค่ะ
ปลูกแบบนี้อันนี้ของเราปลูกในดิน
ผัก
แล้วหนู
โดยธรรม
อืม
เข็ดเลย
โดยธรรมชาติ
ใช่ครับนี่นี่ผมมาเห็นทีแรกคือครั้งแรกที่ผมมองเห็นฟาร์มผักของของพี่ชานะครับ
ดู
ที่ผมได้ได้ยินข่าวมาที่เขาพูดกัน
สิได้ยินข่าว
คือจะต้องเป็นแปลงที่เป็นไฮโดรโปนิก
ใช่
ที่ใช้ระบบน้ำ
อ๋อ ที่คิดคิดมาคิดว่าอย่างนั้นใช่
ใช่
ถูก
ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องครับแต่พอ
พอมาเห็นแล้ว
มาเห็นแล้วนี่คือแปลงที่ลงดิน
ใช่ใช้ขี้หมูค่ะ
นะฮะ
ใช้ขี้หมูปรุงดิน
ซึ่งซึ่ง แปลงลงดินก็ดูแล ยากนิดนึง
ดูแล ถามว่ายากไหม มันด้วยด้วยด้วยธรรมชาติของพืชเนาะพืชมันก็ควรอยู่ในดินถูกไหม
ครับผม ครับผม
เออ
ดูความสมบูรณ์ครับ
เพียงว่าคนเขาดัดแปลงมาเนาะ
เอ่อ
ถ้ากินหมดก่อนนี่คงจะดี
ปั่นค่ะลูกค้าชอบ
สุดยอดครับ ต้องฝึกกินครับผักสลัด
ถ้ามันยังไม่ชอบกินนะก็จะจะบอกว่าเนี่ย ตัวเนี้ยจะอร่อยและกรอบมากเลยนะ ลูกค้าน่ะ
อืม
ซื้อน้ำสลัดงาดำมาให้
ใช่ครับนี่ครับเรด
แล้วทีนี้พอเราหุยแบบเขากรอบอะ
เรดโอ๊กเนี่ยครับ นี่ครับ
กรอบแบบอุ้ยปกติ
เนี่ยฮะเรดโอ๊กคือปกติเขาจะอยู่ขนาดนี้ครับในการที่จะที่
ใช่ใช่
ที่ออกตลาดนะครับ
ผักจริงๆจะจะประมาณนี้ที่เขาขายกัน
ใช่ที่ออกตลาดนะครับนี่
จะประมาณนี้ แต่กอใหญ่กว่านี้ก็มีนะแต่อยู่อีกแปลงอันนั้นเรา
อืมครับผม
อันนั้นล็อก
เอาไว้ปั่น
นี่
ล็อกไว้ไปเซ็นทรัล <laughs> แปลงนั้น
เออเพราะว่าต้องต้อง
<laughs>
ส่งอีกนะครับ
อ่ามีมีอันนั้นแปลงนั้นเอาไว้เซ็นทรัลจะพุ่มใหญ่มาก
ครับผม
อ๋อใหญ่ใหญ่
เพราะว่า
เหลือน้อยแล้ว
ผักสลัดก็นี่แหละครับอายุก็ประมาณสัก
สวยอะ ดูสิ
สี่สิบห้าไม่เกินห้าสิบห้าวัน
หกสี่สิบห้าวัน ใช่ฮะ
แต่ที่นี่อยู่ได้หลายวัน
อืมครับผม
แบบคงจะเต็ม
คือความการเจริญเติบโตของเขานะครับ ไม่ใช่ว่าเก็บไว้
เขา ใช่เขาโตเขาโต
การเขาจะสี่สิบห้าวันเนี่ย เขาจะพร้อมที่จะออกสู่ท้องตลาด
ใช่สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าวันเนี่ยคือเต็มที่แล้วคุณ
ครับผม
เกินนั้นก็ไม่อร่อยแล้ว
อืม
แต่แต่ก็ลองดูวันนี้ว่าจะเป็นยังไงผักห้าสิบวันหกสิบวันของเรา
<laughs> นี่แน่นอนครับการันตีแล้วครับ เพราะว่าดูเข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับ
แต่ดูเหมือนมันไม่แก่อะ
เข้าไปดูที่เพจได้นะครับ เพจของทาง
ใช่ค่ะติดตามชมในเพจพี
พี เอ็น เอ็น Farm ครับ
เอ็น เอ็น Melon Farm ได้
พี เอ็น เอ็น Melon Farm นะครับเพจ
ช่วยถือหน่อยค่ะโชว์ค่ะโชว์
โชว์ค่ะ หันมาหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
หันมาเลยค่ะ
นะคะใหญ่เหลือเกิน
พี่ชาหันไปด้วยเลย
บังหน้าบังหน้าแม่ค้ากับลูกค้าหมดละ
หันมาเลยครับ
เดี๋ยวโชว์ butterhead กันค่ะ เหลือน้อยให้โชว์
โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่ชาด้วยนะครับ วันนี้ที่
เดี๋ยวจะถือหน่อย
ให้ผมชมฟาร์ม
แกเราจะซื้อมาให้จากที่
นะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกหลาย
โครงการ
ๆ ฟาร์มของพี่เขานะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณพี่ชานะครับ พี เอ็น เอ็น Farm นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ชาครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมติดตามบ้านสวนแม่วลีเกษตรฟาร์มนะครับ ที่จะเก็บเรื่องราวการเกษตรดีๆนะครับ มาฝากนะครับนี่ครับ โอ้โห
พี่ชานี่กินได้เยอะใช่ไหม
เอาแค่นี้ก็พอมั้งโปรตาลี่
หนูก็ไม่รู้ว่าหนู
นี่ครับเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวจะยังไงจะไปโชว์ยังไง
นี่
ไม่ก็คือแม่เขาจะ
butterhead นะครับ นี่ครับอีกหนึ่งกอครับ
ก็
ยังเล็กอยู่ครับนี่
ได้ไหม
นี่ครับปัตเตเวียครับ อันนี้เป็นผักบุ้งครับ
ได้อยู่ อยู่คณะ
นู่นนะครับ
ใช่ แต่ปกติเราจะเก็บ